อ้าวหนูไม่ต้องหนูไม่นังแล้วเว้ย
สวัสดีครับ มื้อนี้
จะขอเบิ่งวันน้ำแล้วก็ตก
มื้อนี้คุณแว่นกับน้องเบลล่าครับ คุณแว่นกลับบ้านครับ อันนี้บ้านคุณแว่น
แว่น แว่นจังได
คุณแว่น คุณแว่น
แว่นจังไดโอ้ยเป็นชนหรอก เกิดชนกันหรอก
พาเบิ่งบรรยากาศครับ
เอาแบบตอนด้วยหัวใจเลยเด้อ
โอเค
เออ
เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาครับ
เฮ้ย
ข้าวกำลังเขียว
ว้าย อย่ามาตั้มมันได้ ไปตั้มมาแบบผม
มันสิตกคลองเงิน มันสิตกเบล หนูมาปั่นกลางๆเนี่ย เออ เร็วๆ ปั่นมากลางๆเนี่ย เบิ่งไป เบิ่งทาง อย่ามาเบิ่งเอาแบต
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาแบตกับถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอส่งไปหาเอาออกเบิ่ง
แม่นค่ะ
เอาแบบก็บอกว่า ป้า หนูเบลคิดถึงเบลล่าติล่ะ
ฮะ
เอาแบบก็บอกว่าหนูเบลคิดถึงเบลล่าแบบนั้น
หนูเบลล่าคิดถึงอาอ้อหั่นตัว แม่นบ่
หนูเบลล่าคิดถึงอาอ้อ
เออ ต้องว่าแบบนี้ตัว
มาหนูไม่ว่า
มันสิตกเด้อ เบิ่งทางนำ เบล โอ้ย <laughs> เบิ่งทาง
เฮ้ย
หนูบ่ต้องมาเบิ่งอาแบด หนูเบิ่งข้างหน้าพุ้น อาแบดบ่สนดอก อย่าแบดเข้าไปก่อนก็ได้หั่น เนี่ย เห็นบ่ ก็อย่าแซงอาแบดติล่ะ
แล้วอยาก เอาแบดหอดได้ป้ายบ้าน บ้านนั่นเลยเด้อ เอา
เบิ่งครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ
เอาแบด โน โนปล่อยมือเดี๋ยวนำ
มันสิตกกันเนาะ เนาะ ตกคลองซะเนาะเนาะ
ไปหอดป้ายนั่นเลย เห็นบ่ป้ายเฮือน เห็นบ่อยู่หั่นนะ
บรรยากาศยาม 5 โมงแลงครับ
ป้า บรรยากาศจังได๋ ฮ้อนกะฮ้อน ฮ้อนตายเอา
กับบรรยากาศฮ้อนกันยังวะ <laughs> มันสิตกเด้อ มันสิตก มันสิตกถนนเด้อ เด้อ
ตกหรอก
เบิ่งรถมาแล้ว หนูขับไปก่อนไป หนูขับไปก่อน เอาแบตไป
เอาแบต หนูอยากให้เอาแบตไปนำอะ
ก็ขับไปก่อน รถมัน
โอ๊ย เอาแบตไปนำหนูนี่
โอเค โอเค รถมันสิชนน่ะ เห็นบ่น่ะ เห็นบ่ผู้สาวพุ่น เห็นบ่
สาวจังได๋ หนูจะบอกอาอ่อนเลย
<laughs>
สาวใหม่เลย เฮ้ย หมา เอาแบต หนูย้านหมาน่ะ
หมามันบ่กัดดอก
ครับ
เมื่อกี้เอ้ยอันนี้ไอ้กิฟ ไอ้กิฟเด้เมื่อกี้เนี่ย
ไอ้จีบบ่
ไอ้กิฟไอ้กิฟ
ไอ้จีบ
นั่นลุงเอกอะ
บ่ ถ้าแบบสู้หูจักที่หนูก็หูจักนะ
แต่
หนูก็หูจัก จ้าไอ้
แต่
ไอ้จีบ จีบบ่
ไอ้กิฟไอ้กิฟ
ไอ้จีบ จีบปากผมน่ะบ่
แม่นครับนี่ครับหญ้าหลายเขาก็ตัดหญ้าออกให้หญ้ามันตาย
เดา
เขาก็สิเกิดบัดนี้
ปักเบิ่งเอาแบบหนูมี วันไปโรงเรียนหนูเอากิบใส่กระเป๋าหนูไว้หนูจะเอาไปใส่ หนู ไก่จะปั้นไปหอดพูนแล้ว โอ้ ปั้นไม่แต่บักไก่
เหนื่อยบ่หนูเหนื่อยบ่
บ่เหนื่อย
ฮะ หนูบ่เหนื่อยจ้ะ
เออ ถ้าไปหอดเป็นไม้นั่นคนเนาะ
โอเคอย่าเข้าไปหอดทองเลย เป็นบ่อทองไกลๆพุ่น
ห้องใกล้ๆมองหันบ่
เออคลองส่งน้ำ
อาแบดพาหนูพามาให้ดังฮะ
เอ้าหนูก็อย่ามาแบตที่ล่ะ
เอาก็หนูอยากมา
เนี่ยเห็นบอลมันสิตก
ก็หนูอยากออกกำลังกาย
มันก็สิตกเลยมันก็สิตกเด้ เบิ่งครับบรรยากาศครับบรรยากาศฮ้อนๆฮ้อนบ่ กับหลานขี้ดื้อครับเบิ่งจิล่ะ มันสิล่ม คันล่มมาห้ามให้เด้อ
บ่ให้หรอก
เออ
เออบ่หลบจริงหรอก
อันนี้ฮอนสุดเขต
แม่
สุดเขตอบตต้องปิดครับ
อบตจังไหนวะ
ต่อไปก็เขตเป็นเขตอบตต้องปิดเว้าดีๆหนูเว้าม่วน
ต้องปีนไหนวะ อาแบด อาแบดพาหนูนะ
ๆเร็วๆจิล่ะ
ใกล้จะหอดสะพานแล้วอาแบดปั่นไปหอดสะพานเลยบ่ สะพานนั่นนะ ว่ามันจะเหนื่อยบ่ สะพาน
แต่ก่อนคุณแว่นก็ จังซี่แหละครับ
อาแบด
ปั่นจักรยานไปเตะบอลกับบ้านกับวันตะกี้อาแบบปั่นจักรยานนี่แหละไปเตะบอลอยู่บ้านกับวันหั่น แม่น
ก็ หนูบ่เคยมาหม่องผีจักเทื่อ
บ่
แต่ว่าหนูเคยมาอยู่บ่ลูกแม่
เนี่ย
เฮ้ยมาชนหนู
หนูกับเบิ่งทางเนี่ยหนูก็อย่าเบิ่งตาแบดหลาย
เอาแบดเบิ่งให้หนังหนังคือบ่เบิ่งทางเลย นั่น ว้าย
บรรยากาศดีมากครับ
อุ้ย
หนูย่านบ่เนี่ย
เอาแบบฮะ
หนูย่านบ่เนี่ย
ได้ไหม
ย่านบ่เนี่ยหนูมาผู้เดียวได้บ่เนี่ย
ฮะ
คันหนูมาผู้เดียวหนูมาผู้เดียวได้บ่
มาบ่ได้
ได้หยัง
ไม่ต้องให้คนในพาหนูมานำแต่ว่ารถตู้มันหลายทางนี่
แต่ แต่
แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่มีรถตู้เลย
รถตู้ไปหยังรถตู้จับจักหน่อยเตี่ย
เอาแบบพ่อหรอปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาเบิ่งกันอีกก่อนมาเบิ่งน้ำก่อน เดี๋ยวก่อนนะแบทมาเบิ่งน้ำก่อน มาที่ละมาที่ละ นี่ครับห้อง อยู่นี่แหละถ่ายคลิปอยู่นี่
ถ่ายคลิปอยู่หมองพี่
จ้า เอาสวัสดีนะสวัสดีท่านผู้ชมนะ
สวัสดี
เดี๋ยวพบกับรูเบลใหม่นะคะ
เจ็บเจ็บแค่
สำหรับคลิปนี้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเจ๊